Y2K เหรอ
Y2K มาก
เอาอันนี้ก็เหมาะกับงานของเราเหมือนกันทั้งคู่พี่น้องเลยเป็นยังไงบ้างครับความตื่นเต้นมันมีขนาดไหนครับมันเหมือนกอล์ฟไมค์กลับมา comeback
ครับ อืม จริงๆจริงๆตื่นเต้น
แต่งหน้าทำผมตั้งแต่เมื่อวานนะ
ใช่ตั้งแต่เมื่อวานแต่งหน้าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็นอนมาเลย
เขาบอกว่าแต่งหน้าทำผมแต่จริงเหรอ
ใช่
ไม่น่าใช่แล้วล่ะ
โกหกละ
ก็เรียกว่าตื่นเต้นแบบกับการได้มาทำงานกับน้องมากกว่า
อืม
ก็
เพราะว่า
ไม่
หลายปีมาก
ได้ทำงานด้วยกันนาน
ใช่
ถ้า นอกจาก YouTube ที่เคยแบบว่าไป
ไปร่วมแจ
ใช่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 
เล่นๆด้วย
ม
แบบงานที่แบบมาออกเงี้ยใช่
อะไรเงี้ย ก็งานที่ออกงี้นี่น่าจะเป็นงานแรกในรอบ
เอ๊ะเราสูงขึ้นมาเนี่ย
เป็น 10 ปีแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อเลยพี่ตัวเท่านี้แล้ว
เออ บรรยากาศงานอีเวนต์ยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะหรือว่าเปลี่ยนไป
ครับ
ไมค์18มันกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออ
ก็ไมค์ก็จะตึงๆนิดนึงบนเวทีเพราะว่ากังวลไม่ใช่กังวลเขาเรียกว่าอะไร
ตึงคืออะไรเสื้อไม่ใช่อ๋อ
ตื่นไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นใช่
เออ ครับ ที่ต้องปรับตัวใหญ่กันบ้างเพราะว่าน้องๆก็แบบมาเปิดตัวคอลเลคชันของพี่
จริงๆไม่ต้องปรับอะไรมากเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคนที่ชอบการ์ตูนและมังงะอยู่แล้วอะครับ
อ๋อ
ก็สามารถพูดได้แบบพิวๆเลยเพราะว่าเราก็มีเสื้อผ้าที่มีลายการ์ตูนอยู่แล้วด้วยที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
เออ
ผมดูทุกเรื่องเลยเนี่ยที่เขาเอามาลง
ใช่ ใช่
อืม
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับถูกตาถูกใจแบบไอ้แบบ รุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะแบบตัวไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหม
หลายอันอยู่นะชอบหลายอันอยู่
ผมอยากได้ตัวเขียวนะแล้วก็ มีสีดำสีดำนารูโตะ แต่จริงๆอยากได้ทุกตัวเลยอะแบบว่าวันพีซก็อยากได้ของตัวบลีชแล้วก็
นารูโตะ นารูโตะ
ตัว
อันเลยอ่ะ
อยากได้หมดเลย
เราเป็นคนบ้าบ้ามังงะครับก็
อ่ะกับคอลเลคชันนี้มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับพี่ก๊อฟพี่ไมค์ครับ
คือจริงๆแล้วเขามาเขาเรียกว่ามี Creative Director คนใหม่เข้ามาครับแบบคุณคุรากาวะ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
คืออย่างนี้คือคอลเลกชันเนี้ยคือเขาเป็นการเอาศิลปินมาเจอกับศิลปินนะครับผมก็คือแบบว่าอย่างตรงเนี้ยก็เป็นศิลปินในเรื่องของฝั่งมังงะแล้วก็จะมีศิลปินของฝั่ง
เขา
pop art ที่เขาจะมาดีไซน์อย่างคอลเลกชันของลายที่ไม้ใส่อยู่ตรงเนี้ยก็จะเป็นของแอนดี้วอร์โฮลอะไรเงี้ยครับผม
ใช่เพราะเขาทำเป็นแบบเหมือนเสื้อ oversize มาด้วยแล้วก็คือหลายๆคนแบบวัยรุ่นสมัยเนี้ยชอบใส่ oversize เนาะเพราะมันจะรู้สึกแบบว่าเหมือนเป็น
อ่า
street มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับการที่แบบเอาอนิเมะมาหรือว่างาน
ใช่ใช่ใช่
art มาใส่เงี้ยมันก็เข้ากับยุคสมัยด้วยครับ
เหมาะกับอากาศแบบร้อนๆแบบในเมืองไทยด้วยเนาะ
ใช่ก็ใส่เสื้อยืดตัวเดียวไปแล้วก็ออกไปได้เลยอะไรเงี้ยคือ
เออ
คอลเลคชันนี้จะวางจำหน่ายยังไงครับเวลาวันไหนอะไรยังไงเพราะว่าเออ
หาซื้อได้ตาม Uniqlo ทุกสาขาเลยครับผมแล้วก็มีออนไลน์ด้วยครับผมก็เป็น
อืม
Uniqlo online store จะมีทั้งเป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันก็โหลดได้
ครับขอเพิ่มเติมหน่อยไหมใครที่เป็นสาวกตัวการ์ตูนตัวแบรนด์เนี่ย
ว่า
ใครที่เป็นสาวกการ์ตูนนะครับ โดยเฉพาะแบบว่านี่เลยครับมังงะนะครับ Attack on Titan Naruto หรือว่าจะเป็นSuper Mario Brother นะครับ ก็สามารถมาจับจองแล้วก็มาซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแนวที่เราชอบนะใส่ลายที่เรา present ตัวเราออกไปอะไรเงี้ยครับเผื่อแบบใครใส่เหมือนกันเดินอยู่ก็สามารถมีเรื่องคุยกันได้ด้วยครับ
อ่ะขออีกหนึ่งเรื่องหนึ่งครับ ตอนนี้แกรมมี่มันปล่อย teaser ว่าจะมีคอนเสิร์ต Y2K มาแล้ว
ครับ
และหลายคนก็ลุ้นว่า
มีลุ้นไหมคะกอบไหม
กอล์ฟไมค์จะได้ถูกทาบทามไปขึ้นในคอนเสิร์ตนั้นไหมครับ ดีใจหรือดีใจ หรือดี
รอทางแกรมมี่เป็นคนประกาศดีกว่าครับว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่เขามีท่าทางมา
ผมยังไม่ได้ยินนะ
อ๋อ
อ้าว
เว้ย
คือ ไม่รู้ป่ะว่ามันมีแบบมีการปล่อยมาแล้วว่าจะมีคอนเสิร์ต
อ่า
Y2K Comeback ของเรา
ไม่รู้ครับผมเพิ่งกลับไทยมาเลยครับเนี่ย
อืมแล้วคุณกอล์ฟอะไรครับไม่ได้ยินเสียงหรือประกาศอ้างอิงหรืออะไร
ช่วงนี้หูกับอื้อนิดนึงครับ
เออ
อ๋อ
แต่ถ้ามีโอกาส
จริงๆจริงๆให้ มาแค่หูไม่ออกสื่อเนี่ย
แต่แฟนๆได้ลุ้นใช่ไหม
ก็ ลุ้น
กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> เตรียมกันก่อนเตรียมกันก่อน
ไม่รู้เหมือนกันครับวันนี้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
แฟนกอล์ฟไมค์อยากเห็นมันมีโอกาสไหม
แต่ ลุ้นคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ใช่ไหมอ๋อ
อ๋อเขาลุ้นคอนเสิร์ตก็ไมค์กันอยู่เหรอ
สรุปลุ้นอะไร Y2K หรือคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์
ไม่ลุ้นว่าแบบจะได้ไปร่วม หมายถึงว่าแบบได้เห็นคอมกอล์ฟไมค์ comeback ขึ้นคอนเสิร์ตไหมแหละเออ
เอ้ยคิดก่อนเอาไงดีนะ
คิดก่อน
เราไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะไม่ได้ว่านะตกลงคิวไหมอ่ะว่างหรือเปล่า
ตอบไงดี
จริงๆจริงๆถ้า
ก็จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ไมค์อ่ะ
จะอยู่ไทย
ตัดสินใจจะมาทำงานที่ไทยมากขึ้น
อ๋อ
ก็คือเนี่ยตอนนี้ย้ายกลับมาแล้วครับผม ใช่ ก็อาจจะมีอืมเออ
เออ
พูดยากนะแต่ก็
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
น้ำท่วมปากเลยนะ
<laughs> ยังไม่มีเซอร์ไพรส์
จะเป็นการกลับมากี่ปีของพวกเราอ่ะ
เออเราก็ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าเราพูดได้แค่ไหน
อ๋อ
เอ๊ะ
เออ
ไม่เราไม่ได้มีคุยอะไรกันไว้เลย
อ๋อ เราไม่ได้คุยอะไรกันไว้เลยเหรอ
เห็นคอมเมนต์บ้างแฟนๆเรียกร้อง
คือจริงๆ ตอนนั้นที่ก๊อฟลงไปว่าเหมือนแบบว่าเรื่องคอนเสิร์ตเรื่อง reunion อะไรอย่างเงี้ยแล้วมี feedback ดีดีดีมากเลยแบบเป็นหลายพันคอมเมนต์เลยครับ ก็ดีครับ
แต่พวกเราก็อยากกลับมาในการขึ้นจับไมค์ร้องเพลงคู่กัน
อยาก จริงๆจริงๆเขา คุยกับไมค์อยู่แล้วว่าแบบอยากทำคอนเสิร์ต
อ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ทำปีนี้เนี่ยปวดหลังปีหน้าไม่ไหวแล้วนะครับ
เออถ้าเขาไม่ทับทามพวกเราก็คิดว่าจะทำกันเองแล้วแหละ
จริงๆมีคุยกันบ้างครับมีคุยกันอยู่แต่ว่า
คุยกับใครครับ
เออ
คุยกับคุณนะคน
ช็อต feel
คุยกับลำโพงเหรอ
ตาม
แล้ว เออ
ฮะ
มีคุยกันอยู่ว่าอยากมี
อันนี้มันดูเหมือนเป็นแบบว่า
อ๋อคุย
ตอนเนี้ยมันดูมีพิรุธ
ไม่โพสวันเกิดไงว่าแบบเฮ้ยจะมีคอนเสิร์ตเป็นของขวัญวันเกิดพี่ก๊อฟดีไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่เราก็แซวกันเล่นปกติใช่
แต่หน้าเราพวกเราสองคนอะมีพิรุธ
น่าดูมีพิรุธมากเลยนะ
มีพิรุธได้เลยว่า
อ่ะถ้าได้ขึ้น
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เออ อ่ะถ้าได้
ถ้าคุณจะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตอะไรก็ ก็
เก็บเงินไว้ซื้อกอล์ฟไม้หน่อย
คิดก่อนแล้วกันนะคิดก่อนนี้
ประเด็นคือเก็บไว้เซอร์ไพรส์แน่ๆพูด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 แบบยิ่งพูดเยอะยิ่งมากความจริงๆไม่
เท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ต้องพูดแล้ว
อะไรถ้าต้องขึ้นจริงๆเนี่ยต้องมีการเคาะสนิมกัน
เออเต้นไหวไหม
แบบเออไหวเปล่า
คอเกาในเข่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ผมแล้วคุณหรือเปล่า
เออต้องหยุดกินไก่ไหม
ก็อาจจะต้องมีถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับก็อาจจะต้องมีแบบไปฝึกไปเต้นหรือไปซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเคาะเคาะนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อะไร
อืมนิดหน่อย
แต่จริงๆมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับก็แบบไม่รู้ว่าต้องเคาะอะไรมากแค่ไหนอะไรเงี้ย
เออศิลปินนะเนาะ เออ
นอกจากถ้าแบบหลังไม่หายอะไรเงี้ย
คิดว่าปลายปีแฟนๆอาจจะได้ลุ้นกันแหละเนาะให้หายคิดถึง
ครับก็เรียก
นี่เหรอครับ
มีแหละก็ไม้มาอยู่ขนาดนี้แล้ว
ไม่ คือเรียกว่าถ้าคุณจะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตอื่นๆน่ะ ก็คำนึงเผื่อไว้ละกัน
เออ ให้เก็บเงินไว้ให้พวกเราหน่อย
เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้พวกเราด้วย
เออ
พูดเยอะไม่มีนี่ฮาเลยนะ shot feel มากเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาบทสัมภาษณ์นั้นมาตัดต่อเอาจะได้
โอเคเนาะ
shot feel ไปเลย
โอเคเนาะโอเคค่
ครับผม
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอพี่ไมค์ก่อน
อ่ะเดี๋ยวพี่ไม้อยู่ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ก๊อฟไปถ่าย
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันค่ะ
ถ่ายรูปคู่ก่อนถ่ายรูปคู่ก่อน